อาหารนะคะที่ทำให้เราหุ่นพังมากถ้าเรายิ่งกินในตอนเช้านะคะ เครื่องดื่มที่มีรสหวานค่ะทุกคนอันเนี้ยบอกเลยนะคะหุ่นพังรุนแรงมากค่ะเพื่อนๆข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะทุกคนข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนการที่เรากินข้าวเหนียวอะค่ะในตอนเช้าเนี่ยจะบอกว่าข้าวเหนียวมันจะแปลงสภาพนะคะเป็นน้ำตาลได้เร็วมากๆเลยนะคะรับประทานข้าวเหนียวตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยกลายเป็นว่าระดับน้ำตาลก็สูงนะคะสูงมากๆเลยไขมันก็ยังไม่ทันได้เอามาเผาผลาญเหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาหารเมนูนี้ควรเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะผลไม้ค่ะทุกคนบางคนนะคะกินผลไม้ในการลดน้ำหนักค่ะด้วยความที่ว่าเข้าใจว่าทานผลไม้แล้วเนี่ยจะเพิ่มเรื่องของเอ่อใยอาหารนะคะวิตามินเกลือแร่อะไรแบบนี้นะคะแต่รู้ไหมคะว่าในผลไม้เนี่ยมีทั้งแป้งและน้ำตาลในตัวเองนะคะเป็นแบบน้ำตาลจากธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ควรเลี่ยงนะคะในตอนเช้าเนาะน้ำผักผลไม้ค่ะการที่เราทานน้ำผักผลไม้ตั้งแต่เช้าอะค่ะผลไม้เนี่ยมันมีน้ำตาลในตัวเองนะคะน้ำตาลธรรมชาติในตัวเองเนาะมีทั้งแป้งและน้ำตาลนะคะการที่เราทานน้ำผักผลไม้ก็เหมือนกับการที่เราเติมน้ำตาลให้ร่างกายตั้งแต่เช้านะคะแต่ไม่ได้บอกว่าทานไม่ได้นะคะแต่เราอาจจะแบ่งนะคะสัดส่วนนิดนึงนะคะการที่แทนที่จะเป็นผลไม้เยอะเราก็เพิ่มเป็นผักเยอะหน่อยเพราะว่าผักเนี่ยเออน้ำตาลจะน้อยกว่านะคะแป้งก็จะน้อยกว่าคอนเฟลกนะคะใครที่ทานคอนเฟลกกับนมในตอนเช้านะคะคอนเฟลกเนี่ยมันก็คือแป้งนะคะเรากินคอนเฟลกตั้งแต่เช้านะคะก็เหมือนกับการที่เราเติมแป้งนะคะแปลเป็นน้ำตาลตั้งแต่เช้าเหมือนกันมันก็จะทำให้เราลดน้ำหนักค่ะมันไม่ไปไหนสักทีนะคะเพราะว่าเรายังกินไม่ค่อยถูกวิธีอยู่นะคะ